สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ของพี่2คนนี้นะครับ คนแรกนะครับขอให้ผมทำแพ็ครถนะครับ เริ่มต้นจนถึงโปรนะครับ คนที่2ขอให้ผมเซ็ตรถนะครับผม ถ้างั้นผมขอรวมยอดมาอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับผม ถ้าไม่เป็นการรอช้าเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ารถแพ็คแรกถึงแพ็คปัจจุบันนะครับ ผมขับแพ็คไหนกันบ้างนะครับผม แพ็คที่1นะครับ เป็นรถ ที่แถมมากับตัวเกมของคูนอสนะครับ เป็น BMW นะครับ E30 Drift นะครับผม เนื่องด้วยเป็น ตัวรถที่แถมมากับ เกมนะครับ มันก็เลยไม่ต้องลง mod ใดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมันไม่ต้องปรับแต่งอะไรแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถ drift ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นเยอะอยู่มากนะครับในออนไลน์นะครับผม ส่วนสนามนะครับที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นสนามที่มีชื่อว่า Drift นะครับผมที่แถมมากับตัวเกมนะครับ ช่วงการฝึกแรกๆของผมนะครับ ก็ผมก็จะขับออกมาจาก pit นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผมพอขับตรงมานะครับ เราจะเจอโค้งขวานะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเหยียบคันเร่งแล้วปล่อยให้รถไหลเข้าโค้ง จนกว่าเราจะพอใจได้เลยนะครับผม ซึ่ง BM E30 เนี่ยผมว่านะครับ มันเป็น รถที่จับอาการได้ง่ายนะครับผม ซึ่งการ drift เนี่ยมันเป็นการที่ต้องใช้กำลังใจในการขับสูงมากนะครับผม ถ้าเราไปขับแพ็กยากเนี่ย มันจะทำให้เราเสียกำลังใจนะครับ เราเลย ให้ขับ E30 นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับนะครับผม แพ็กต่อมานะครับ ก็จะเป็นแพ็กที่มีชื่อว่า Tondo buddies นะครับผม แพ็กนี้นะครับจะมีความสนุกเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว E30 นิดนึงนะครับ คือตัวรถที่มีกำลังม้าที่ไม่สูงมากนะครับทำให้เราสามารถจับอาการรถได้ง่ายนะครับผม และทางแพ็กก็เซตรถมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือ รถมันจะขับได้ง่ายมากๆนะครับ เหมาะสุดๆนะครับ สำหรับคนที่เอาไป drift เพื่อความสนุกนะครับผม โดยสนามที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นสนาม Tamada นะครับผม โดยรถที่ผมจะแนะนำให้ใช้ ก็จะเป็นตัว JZX100 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถที่ควบคุมได้ง่ายนะครับผม โดยการปรับแต่งผมจะปรับแต่งรถเกียร์ลงมา1ตำแหน่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องต่อเกียร์ในสนาม Tamada นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถ จะรอบขึ้นช้านะครับ เพราะว่าแพ็คนี้นะครับรอบรถขึ้นไวมากๆนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยก็ได้นะครับ คนที่ไม่มีคลัตช์ก็สามารถเล่นแพ็คนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ก็คือแพ็คนี้ยังมีคนเล่นเยอะอยู่มากๆนะครับผม แพ็คต่อมานะครับคือแพ็คที่มีชื่อว่า WDTS นะครับผม ซึ่งผมมองว่าแพ็ครถชุดนี้มีการก้าวขึ้นมาจากตัวแพ็คของ Tondo Bundes นิดนึงนะครับ ซึ่งถึงมันจะบอกว่ามันเป็นรถ street นะครับ แต่มันเข้าโค้งได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับผม จุดสำคัญของแพ็คนี้คือการใช้คลัตช์นะครับ พอเราได้เข้ามาขับในตัวรถเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า มันแตกต่างจากแพ็คของ Tondo Bundes นะครับ คือเราต้องเลี้ยงรอบและ กดคลัตช์ตลอดเวลานะครับ ในการใช้เกียร์คันเร่งให้สอดคล้องกันมากที่สุดนะครับผม ในสนามที่ผมจะแนะนำก็ยังเป็น Tamada เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เราชินสนามแล้วเราเปลี่ยนแพ็กรถเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ เราก็ยังชินสนามอยู่นะครับ แล้วถ้าใครที่ชินสนาม Tamada แล้วเราก็ไปเล่นสนาม New Haven ได้นะครับผม ส่วน ตัวรถแพ็กนี้นะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ setting นะครับ ก็คือแค่ตัวเกียร์เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมาดีอยู่แล้วนะครับ เกียร์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ Nismo นะครับ ตามภาพนะครับผม ปรับขึ้นมาให้สุดเลยนะครับ ให้ตำแหน่งเกียร์ 2 อยู่ที่100นะครับ เกียร์ 3 อยู่ที่ 130 นะครับ แล้วปรับ เทอร์โบให้เป็น 100 นะครับ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยเราจะปรับขึ้นปรับมากปรับน้อยลงก็ขึ้นอยู่ที่สนามนะครับ ถ้าเจอสนามที่โค้งยาวหน่อยผมก็จะลดลง 1ตำแหน่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับแพ็กชุดนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปถึงแพ็กโปรนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจความสามารถของผู้ขับก่อนนะครับ ซึ่งผมมองว่าการขับเนี่ยมันจะเติบโตแบบขั้นบันไดนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเราขับแพ็ก WDTS นะครับ แล้วเรากระโดดข้ามไปขับแพ็กโปรอย่าง WDT หรือ VDC นะครับ ผมว่ามันเป็นการก้าวข้ามขั้นบันไดจนเกินไปนะครับ แล้วมันจะมีแพ็กไหนที่มาทดแทนหรือขั้นกลางระหว่างแพ็ก WDTS กับแพ็กโปรนะครับ ผมก็จะมาแนะนำแพ็ก KNM นะครับ ด้วยแรงม้าที่ผมมองว่ามันใกล้เคียงกับแพ็กโปรนะครับ แต่มีการควบคุมรถที่ได้ง่ายกว่านะครับ ผมก็เลยแนะนำแพ็กนี้นะครับ ซึ่งแพ็กนี้มันจะ เปิด angle ได้ค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยรถที่มีกำลังแรงม้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะได้ไม่เหวอนะครับ เวลาเราไปขับแพ็กที่มันเป็นโปรนะครับ เพราะว่าแพ็กโปรเนี่ยรถมันจะออกอาการได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม เราจะได้ไม่เหวอนะครับ เวลาเราไปขับแพ็กโปรนะครับผม มาถึงแพ็กสุดท้ายแล้วนะครับผม แพ็กนี้ผมจะให้เป็นแพ็ก WDT นะครับ เนื่องด้วยนะครับ เป็นแพ็กต่อจากแพ็ก WDTS นะครับ มันเป็นเครือเดียวกันนะครับผม แล้วเป็นแพ็กที่คนนิยมเล่นนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้เล่นเป็นแพ็กนี้นะครับผม มันค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้พวงมาลัยเป็น รุ่นเดียวกับผมนะครับ เป็น G29 นะครับ หรือเป็นระบบเฟืองนั่นเองแหละครับ มันจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นไปสักพักมันก็จะชินนะครับผม แล้วพอฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีแพ็กรถตัวไหนที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับ แล้วรอบหน้าผมจะมีอะไรดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ